สรุปเนื้อหาหนังสือวันละสลึงข้าต้องรอด บทที่ ห้า แต่ละวันของฉันในช่วงแรกหมดไปกับการค้นหาของเก่าเก็บตามที่ต่างๆ รอบบริเวณบ้าน ลิซซี่ได้เล่าว่าในช่วงแรกหมดไปกับการค้นหาของเก่าเก็บตามที่ต่างๆบริเวณบ้าน วันหนึ่งเธอไปเจอผ้าคลุมไหล่ผืนหนึ่งเป็นผ้าคลุมไหล่ถักที่ทำมาจากผ้าหลายผืนต่อกันและน่าจะผ่านการใช้งานมาหลายทศวรรษแล้ว วินาทีที่เธอเห็นภาพผืนนั้น ภาพของพ่อแม่เธอก็ได้ผุดขึ้นมา มันเป็นภาพที่พวกเขานั่งเฝ้าฝูงแกะฝูงใหญ่ ที่ทำให้ภูเขาลูกเขียวๆลูกเล็กๆ เป็นเป็นสีขาวได้ สมัยนั้นจำนวนแกะที่ครอบครัวเธอเลี้ยง มีจำนวนมาก ขนาดที่ว่าทำให้เธอมีเส้นด้ายมากพอที่จะทอผ้า เรียกได้ว่าเครื่องทอผ้าแทบจะไม่เคยหยุดผลลัพธ์ก็คือ เธอมีเสื้อผ้าเหลือเฟือสำหรับคนในครอบครัว ผ้าคลุมไหล่ที่ถูกเจอรวมกับกองเสื้อผ้ากองใหญ่ที่ทั้งเก่า ทั้งซีด ทั้งขาด เป็นรู จากการใช้งานอย่างหนัก แต่มันไม่ใช่ปัญหาเลย สำหรับเธอแล้ว มันคือขุมทรัพย์ เพราะหลังจากนำทั้งหมดไปซัก และคัดแยกออกมายังเหลือที่ใช้งานได้อีก มันต้องใช้ระยะเวลาหลายสัปดาห์ในการซัก ตาก คัดแยก ตัด ฉีก เย็บ เพื่อพร้อมใช้งาน แต่สุดท้ายมันคุ้มค่ามากๆ ข่าวดีคือ เธอค้นพบไม้แดงและไม้จุนสี ซึ่งสามารถทำให้เธอย้อมสีผ้าได้ออกมาหลายสี จุดนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ปัญหาเรื่องของถุงเท้าของเธอหมดไปหลายปี เพราะเธอสามารถถักถุงเท้าขึ้นมาใช้เองได้แล้ว เธอจำได้ว่าในขณะที่เธอถักถุงเท้าคู่ที่หกเสร็จ อยู่ๆเธอก็พูดกับตัวเองขึ้นมาว่า ฉันหมดกังวลกับเรื่องเสื้อผ้า รองเท้า และถุงเท้าไปอีกหลายปี เผลอๆอาจไม่ต้องกังวลอีกเลยชาตินี้ จะว่าว่าเธอเห่อก็ได้นะ แต่นับตั้งแต่วันนั้นก่อนที่เธอจะเข้านอน เธอจะเดินไปเปิดลิ้นชักหยิบถุงเท้าที่เธอถักขึ้นมาเอง และมาชื่นชมทีละคู่ เพราะทุกครั้งที่เธอหยิบขึ้นมา มันมีความรู้สึก พอใจและภูมิใจที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้แต่สมัยที่ทุกอย่างยังเป็นปกติ ทั้งๆที่เมื่อก่อนถุงเท้าของเธอทำมาจากวัตถุดิบคุณภาพสูง และมีบางคู่ที่ทำมาจากผ้าไหมด้วยซ้ำสำหรับเธอแล้วถุงเท้าเหล่านี้ คือรางวัลแห่งการกระเสือกกระสนดิ้นรนและการใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็จะถักได้แต่ละคู่ มันต้องใช้ทั้งการวางแผน การเตรียมตัว การอดทนทำงานอย่างหนัก มันคือสิ่งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาวิกฤต ดังนั้นมันมีคุณค่ามากๆในความรู้สึกของเธอ จากบทนี้ผู้เขียนได้กล่าวถึงลิซซี่ เธอภาคภูมิใจกับสิ่งที่เธอทำ การถักถุงเท้าที่มันเป็นปัญหาของเธอสามารถข้ามผ่านมันไปได้ มันเหมือนกับการที่เราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เราเราสามารถข้ามผ่านมันได้ แล้วเราก็มีความสุขกับมัน เขาเรียกว่าการ anchoring หรือการชื่นชมและภาคภูมิใจในตัวเอง ในสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้น การประสบความสำเร็จต้นจากความภาคภูมิใจในสิ่งเล็กๆที่ทำได้ เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรจากบทนี้บ้างคะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เพราะทุกการขยับของกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราในการพิมพ์ หรือว่าในการจด มันจะบันทึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา ทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลและจดจำได้ดียิ่งขึ้น